ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
สวัสดีครับผมทุกๆคนนะครับผมตอนนี้เนี่ยทางตัว Discord Evade นะครับผมได้ปล่อย leak หลุดออกมานะครับผมเกี่ยวกับอีเวนต์ต่อไปนะครับอัปเดตต่อไปนะครับผมทุกๆคนจะเป็นยังไงจะเป็นอะไรนะครับผมมามาดูพร้อมกันกันเลยดีกว่าครับนี่เลยนี่เลยทางตัวคุณบีฟนะครับหรือแอดมินของ Evade นะฮะก็ได้ทำการโพสต์นะครับผมบอกเกี่ยวกับอัปเดตต่อไปนั่นก็คือนะครับผมชื่อว่า Classic Roblox Mini Event นะครับที่มันกำลังจะอัปเดตในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี้นะครับผมเวลา เก้าโมงนะครับน่าจะของ เก้าโมงประเทศเรานะครับอ่าขออนุญาตติ๊กสนใจเลยละกันนะครับผมรายละเอียดของมันนะครับผมจะถ้าที่อ่านมานะก็จะประมาณว่าเกี่ยวกับเป็นโอนคลาสสิกนะครับ map อ๋อเหมือนทำการเอาเอา map ดั้งเดิมเนี่ยมาใส่นะครับผมเออประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเหมือนจะมีลูกเล่นอะไรแบบว่าต่างออกไปนะครับผมจากเดิมนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเขาจะบอกว่าอ่าจะเพิ่มตัวของนี่เลย April Fool Day ด้วยนะครับหรือวันโกหกนั่นเองนะครับหรือจะเป็นวันโกหกนะครับในหนึ่งเมษายนนี้นะฮะเขาได้บอกไว้ว่านะครับจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับใน Battle Pass ของ Event อ่า Saint Patrick นะครับก็ทั้งหมดที่เราเห็นนะครับก็คือของทั้งหมดของอีเวนต์ปีนี้แล้วนะฮะ เออจะไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมแล้วนะครับ เออไม่น่าจะมีอะไรมากมายแล้วนะครับผม ถ้าที่ผมจับใจความได้นะครับ ก็ประกาศอัปเดต อ่า mini event นะครับ แล้วก็เพิ่มของ April Fool Day ด้วยนะครับ แล้วก็เอาตัวด่าน Classic Map ด้วยนะครับ เข้ามาในเกมโหมดปกตินะครับ ประมาณนี้ทุกๆคนนะครับผมนะสำหรับ leak นะครับผม leak ของ Evade นะครับ ในช่องอื่นนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ในช่องอื่น อ่ะประมาณนี้ทุกๆคนนะครับผมสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับ Evade นะครับโอเคนะครับผมถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงนะครับเกี่ยวกับ leak หลุดนี้นะครับผมอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าเอออยากให้มันเป็นประมาณไหนเป็นอะไรยังไงนะครับผมก็ช่วยมาเม้นคุยกันได้นะครับจะตามไปอ่านเมนทุกเมนเลยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายบายไว้เจอกันครับ บุยบุยนะเจอกันครับเจอกันเจอกันบุยบุยนะ